สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เสาร์สีม่วงในเวลา เก้านาฬิกานะคะ ตรงเป๊ะเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานคุณหญิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะมานะเร็วกว่านะ เมื่อวานนะคะ ก็นะคะ <laughs> รีบแล้วเร่งแล้วนะ ได้เวลานี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ก็เป็นงานบุญค่ะ คุณหญิงก็เตรียม นะเตรียมที่จะทำขนมต่อนะคะ เมื่อวานก็นะคะเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ กับกับขนมเค้กกล้วยหอม แล้วก็กล้วยเค้กกล้วยน้ำว้าเป็นขนมอบเนาะนะคะ วันนี้ก็จะเป็นขนมนึ่งนะคะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ หลังจากนะคะจบรายการนี้นะคะ เดี๋ยวคุณหนิงจะไปปั่นนะคะ ขนมปุยฝ้ายต่อนะคะ แล้วก็เตรียมนึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมแพ็คนะคะ แล้วก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกันมานะคะอ่าหนึ่งร้อยนะคะ ล้านบาท สองร้อย ล้านบาท สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ละท่านที่ร่วมบุญกันมานะคะ โมทนาบุญร่วมนะคะ โมทนาด้วยนะคะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ก็เป็นบัญชีบุญนะคะ คุณหญิงเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คือบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ อ่านะคะ หกเก้าห้าเจ็ดหนึ่งสามสามแปดศูนย์หนึ่ง เป็นบัญชีนะบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครที่อยากร่วมบุญนะคะกับคุณหนิงนะคะ ก็สามารถร่วมบุญกันมาได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังทันนะคะ ก็ตลอด คือบัญชีบุญทำบุญตลอดไปอะค่ะ คือจะทันไม่ทันจะทำทีหลังนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าเป็นงานบุญทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อนะคะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรที่เราทำได้เราก็ทำเนาะ อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะคะ แบ่งปันกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ วันคุณหนิงก็มาแบบกระชับนะคะ จะกระชับกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าคุณหนิงตั้งใจว่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันเตรียมอะไรนู่นนี่นั่นหลายอย่างก็เลยมา มาสายนะคะ มาสายก็ดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะ มาสายยังดีกว่าไม่มานะคะ โอเคค่ะ เช้านี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่ประเทศอะไรนะคะ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ ไปเที่ยวไปทำบุญที่ไหน เตรียมไปทำโรงทานที่ไหน เตรียมไปทำบุญที่ไหนกันบ้างคะ ก็นะคะ การทำบุญทำทาน การทำในสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะ ยิ่งมีโอกาสที่ได้ทำก็ทำนะคะ เรามีโอกาสถ้าได้ช่วยแรงช่วยปัจจัยนะคะ ก็ช่วย แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ ตรงนั้นเราโมทนาบุญได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ โมทนาสาธุกับบุญนะคะ ที่ <coughs> ที่เขาเรียกว่า ทำบุญทำทานนะคะ ก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเราอยากนะจะขัดเกลาความตระหนี่ทีเหนียวที่มันอยู่ในใจเรานะคะ เราก็นะคะลองนะคะค่อยๆเริ่มจากนะคะหลักหน่วยนะคะห้าบาทสิบบาทคุณหญิงก็เคยค่ะห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาทสองบาทนะคะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนตั้งใจที่จะเป็นนะคะเจ้าภาพนะคะครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สาวครูหนิงนะคะที่นำมาบอกบุญแล้วชวนเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะที่จะไปทำบุญโรงทานนะคะก็ครูหนิงก็ร่วมบุญไปด้วยนะคะพี่สาวสั่งขนมเก้าสิบเก้าชิ้นเนาะแล้วครูหนิงก็ร่วมบุญไปด้วยเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นนะคะแล้วก็มีทั้งนมแล้วก็น้ำดื่มนะคะนมนมแลคตาซอยนะคะสองกล่องใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็จะมีน้ำอีกสี่แพ็คนะคะสี่แพ็คอ่าแพ็คละสี่สิบแปดแก้วนะคะก็นะคะ จะไปทำบุญพรุ่งนี้ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดี๋ยวครูหนิงเอาภาพนะคะบรรยากาศงานบุญมาฝากมาแบ่งปันกันเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ วันนี้ในแบบกระชับจริงๆนะคะก็ไม่อยากพลาดนะคะที่จะมาเจอกับพี่ๆน้องๆทุกวันนะคะยังไม่ได้แชร์ซะงั้นขอแชร์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ กินข้าวกันกับอะไรคะวันนี้นะคะทำอะไรกันอยู่นะเขียนมาทักทายแบ่งปันได้นะคะ วันนี้โชคดีเรื่องอะไรนะคะวันนี้อยากโชคดีเรื่องอะไรวันนี้อยากทำอะไรนะคะคิดแล้วนะคะแล้วก็นะเขียนมาได้นะคะครูหนิงจะได้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าคุณประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะเราต้องเอาชนะตัวเองทุกวันให้ได้ทำในสิ่งที่ดีทุกวันนะคะ อันไหนที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นบททดสอบที่จะมาทดสอบนะคะ ชีวิตเรานะคะเช้านี้ครูหนิงก็มีบททดสอบค่ะรู้สึกหงุดหงิดนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ อ่านะคะมันก็เป็นปกติเนาะที่เรามีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะมันก็เกิดขึ้นแบบโดยไม่รู้สาเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อเช้านี้ก็แบบก่อนที่ครูหนิงจะไปอาบน้ำเนาะก็เปิด เจอไลฟ์อาจารย์ปูพอดีนะคะ ถ้านะคะเรามีเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะเป้าหมายที่สิบล้านนะคะสามสิบล้านห้าสิบล้านเนี่ยนะคะอย่าอย่าอารมณ์เสียกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรียกว่านะคะถ้าเปรียบเทียบถ้าไม่ได้เปรียบเทียบเพื่ออะไรนะคะห้าบาทสิบบาทเนี่ยนะคะเราอารมณ์เสียกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปหรือเปล่าเท่านั้นแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่ากับเวลานะคะของเราเราก็อย่าไปให้ค่ากับสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะมีเป้าหมายอะไรนะคะก็มีสตินะคะที่จะจดจ่อกับสิ่งที่เราจะทำให้มันสำเร็จนั่นเองนะคะกับหัวข้อในวันนี้ค่ะที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันก็ปิ้งได้หัวข้อนี้เลยนะคะก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะเวลาที่เราเจออะไรแต่เรานะคะคบบัณฑิตคบกัลยาณมิตรนะคะก็จะมีนะคำพูดคำเตือนที่มาบอกเรานะคะมาเตือนเรานะคะทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะทำให้หายหงุดหงิดนะคะเร็วขึ้นนะคะนั่นเองค่ะก่อนหน้าที่นะคะ จะเจอคำพูดอาจารย์ปูเนาะก็นะคะได้กำลังใจจากคนข้างกายคนใกล้ตัวของครูหนิงนะคะก็คือคุณแอดมินคุณสามีของครูหนิงนะคะเขาก็นะหยอกเย้าให้หายหงุดหงิดเขารู้แล้วว่าเราหงุดหงิดนะคะ เราหงุดหงิดอารมณ์เสียอะไรเงี้ยนะคะบางทีมันก็ไม่ได้อยากเป็นเนาะ <laughs> แต่มันก็เป็นนะคะเราก็นะคะพยายามนะคะปรับตัวปรับใจนะคะให้มันหายไปเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรในวันนี้นะคะต้องทำให้มันสำเร็จต้องทำให้มันรุ่ร่วงนะคะเขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดเนาะมันก็มีอุปสรรคมีขวากน้ำนะคะมีคนที่มาพูดไม่เข้าหูมีอะไรที่นะคะไม่สบายใจไม่สบายกายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเราต้องผ่านไปให้ได้นะคะเราไม่ย่อท้อนะคะครูหนิงก็ไม่ท้อค่ะนะคะไม่ท้อนะคะไม่ถอยนะคะที่จะทำในสิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าสายตาใครนะคะจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะคนที่เขาเป็นยังไงเขาก็จะมองเป็นแบบนั้นจริงไหมคะถ้าเขาคิดในสิ่งที่ดีนะคะก็ก็มองสิ่งที่ดีเขาพร้อมที่จะนะคะชื่นชมยินดีนะคะกับเรานะคะแต่ถ้าเขาแบบรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะเขาก็ทำเราทำอะไรดีขนาดไหนเขาก็จะมองว่าไม่ดีนะคะใครจะว่าเราสร้างภาพนะคะทำบุญเอาหน้านู่นนี่นั่นนะคะมันก็เรื่องของเขานะคะเขาก็กำลังสร้างภาพเหมือนกันนะคะสร้างภาพที่แบบไม่สร้างภาพนะคะแต่นะคะเรื่องราวที่ดีที่เราทำเนาะเราก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะแล้วก็เราเชื่อว่าคนที่พร้อมที่จะรักเรานะคะช่วยเหลือเรานะคะคนที่จริงใจกับเราเขาก็จะพร้อมที่จะยินดีกับไปด้วยนะคะส่วนคนที่ไม่ใช่ไม่ต้องไปสนใจค่ะนะคะหรือว่ามีเพื่อนของคุณมาบอกว่าคุณแบบหูมีเงินเยอะนักหรอมาทำบุญทำทานนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องคิดแล้วว่านะคะคนเนี้ยควรที่จะคบต่อไปไหมทำบุญทำทานไม่ยินดีอะนะคะอิจฉาริษยาซะงั้นนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเราก็อ่ะ <laughs> เราก็ว่ากันไปนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงแบ่งปันเรื่องอะไรนะคะแชร์แล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้สามเคล็ดลับสร้างคุณค่าเวลาผลิตเงินนะคะ Live ประจำวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะข้อที่หนึ่งคบ คบคนนะคะเสริมแรงบวกข้อที่สองนะคะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ข้อที่สามมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายนะคะนี่แหละค่ะนะคะในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะเราจะบริหารเวลานะคะเงินทองที่มีค่าเวลาผลิตเงินสิบล้านหนึ่งล้านนะคะอ่านะคะสิบ ยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยนะคะข้อแรกค่ะนะคะเหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่านนะคะทรงบอกเราเลยนะคะก็คือนะคะข้อแรกเนาะท่านไม่ให้คบคนพาลนะมงคลชีวิตข้อแรกก็คือไม่คบคนพาลข้อที่สองให้คบบัณฑิตนะคะในข้อที่หนึ่งนี่ค่ะที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันก็ได้จากนะคะเขาคงนะคะพลังสิริมงคลนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหตุที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองนะคะข้อที่หนึ่งคบคนเสริมแรงบวกนะคะ คบคนที่เสริมแรงบวกคนที่เราอยู่ด้วยนะคะแล้วไปในทางเดียวกันนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมอยู่ใกล้แล้วสบายใจนะคะอยู่ใกล้แล้วสบายหูอยู่ใกล้แล้วแบบนะคะไม่มีอะไรที่มันทำให้เราขุ่นเคืองหงุดหงิดใจนะคะ คือเราต้องเลือกนะคะ หรือแม้ว่าที่เวลาที่เราเจอก็แสดงว่านะคะ เราก็ต้องย้อนกลับมาเราตัวเราว่า เอ๊ะ เราเป็นขุ่นเคือง เรามีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าถึงได้นะดึงดูดเหนี่ยวนำให้คนที่ไม่น่ารักเข้ามานะคะ เข้ามาในชีวิต <laughs> เข้ามาในบรรยากาศนะคะ ในแต่ละวันของเรานะคะ อันนี้นะคะ เราก็ควรที่จะแยกแยะเนาะ เราก็ควรที่จะเขาเรียกว่าทำตัวเองให้มันแบบอยู่คนละคีย์กับพลังงานที่เราเจอนะคะ กับพลังงานที่เราเจอนะคะ กับคนที่เราเจอ สมมติว่าเจอคนที่พูดไม่ดีนะคะ พูดไม่น่ารักโน่นนี่นั่นนะคะ เราก็นะคะ มีหน้าที่ทำอะไรก็เราก็ทำนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปให้ค่า ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องไปเอาคำนั้นมาหงุดหงิดนะคะ สะเทือนอารมณ์นะคะ ก็คือไม่ให้ค่ากับสิ่งที่เรานะคะ ไม่ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น หรือว่าทำให้เรื่องราวต่างๆที่เรากำลังทำมันดีขึ้น มันราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะว่านะคะ เรามีเพื่อนน้อยนะคะ มันไม่ใช่มีเพื่อนน้อยหรอกค่ะ ครูหนิงว่านะคะ มันเป็นนะคะ ลักษณะที่เรานะคะ เลือกเพื่อนคุณภาพมากกว่านะคะ ถ้าไม่ได้แบบนะช่วยเหลือกันสนับสนุนส่งเสริมกันก็นะคะ ก็คือเพื่อนก็คือเพื่อนคือเพื่อนนะเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบนะคะ ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมยินดีพอใจนะคะ แล้วก็นะคะ ชื่นชมขอบคุณขอโทษให้อภัยได้เนี่ยนะคะ เราก็ควรที่จะเก็บไว้นะคะ แล้วเวลาที่เราจะคัดใครออกเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปบอกค่ะ แค่ทำตัวให้แตกต่างคนละคีย์แบบดีพีคดีเวอร์นะคะ สุดเหวี่ยงนะคะ ไปเลยนะคะ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตของเรามันต้องพัฒนาขึ้นเนาะ พัฒนาขึ้นดีขึ้นนะคะ อยู่ด้วยแล้วแบบฉุดกันลงไปทางอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ มันเสียเวลาค่ะ เวลาของเรามันสั้น อายุของเรามันเหลือน้อยลงทุกวัน นะคะ ไม่ ไม่อยู่ถึงร้อยปีหรอกค่ะ ครูบาอาจารย์บอกว่านะคะ ครูหนิงฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เนาะ ท่านบอกว่า อา อายุเฉลี่ยนะคะ ของมนุษย์เนี่ย ทุกหนึ่งร้อยปีจะถูกทอนลงหนึ่งปี ปีนี้จะทอนเหลือนะคะ เจ็ดสิบห้า ปีโดยเฉลี่ยนะคะ ตามพระไตรปิฎกนะคะ ครูหนิงก็ลบอายุของตัวเองดูแล้วก็เหลือไม่เท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ ต้องนะคะ ลบความเครียดความทุกข์ปัญหาสุขภาพ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ อายุของเรามันสั้นลงทุกวัน ความเครียดทำให้อายุสั้นนะคะ ครูหนิงก็ประเมินตัวเองแล้วนะคะ ไม่ได้ให้ใครประเมินนะคะ ประเมินตัวเองแล้วนะคะ สิบปีนะคะ คือ สิบ ปีที่เหลืออยู่เนี่ย ต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพถ้ามันเกินกว่านั้นนะคะ มันก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะ แต่ถ้านะคะ มันน้อยกว่านั้นนะคะ มันก็นะคะ เราก็ทำดีที่สุดละนะคะ ทำดีที่สุดที่เราไม่ ไม่ให้ค่ากับอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ไม่ได้เกิดความสุขกายสบายใจ ไม่ได้เกิดไอเดียอะไรเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ต้องทำเวลาของเราให้มันมีคุณภาพ ให้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด ให้ได้สะสมบุญมากที่สุด ให้ได้สะสมความดีมากที่สุดนะคะ มีเงินทองก็ได้กินได้ใช้นะคะ แล้วก็นะคะมีนะคะเรามีเขาเรียกว่านะคะ เวลาที่เราทำบุญทำทานเอาเงินแบ่งปันไว้ทำบุญทำทานเนี่ยรายได้นะคะจากรายได้ของเรานะคะกิจการงานของเราจะเจริญรุ่งเรืองนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะที่ครูบาอาจารย์บอกครูหนิงมานะคะคือแบ่งเลยนะคะว่าต้องมาทำบุญทำทานนะคะเราจะได้เหนื่อยน้อยๆแต่ได้เงินเยอะๆได้มีโอกาสไปเที่ยวไปทำบุญได้ดูแลครอบครัวได้ทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำนะคะจริงไหมคะเห็นด้วยไหมคะคือเราต้องต้องเรียกว่าใช้จ่ายเงินอย่างรู้คุณค่านะคะอย่างมีประสิทธิภาพนะคะต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะต้องเปิดใจค่ะเปิดใจก่อนนะคะเปิดใจก่อนนะคะที่เราจะขนขวายหาความรู้นะคะอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอ่านหนังสือลงคอร์สเรียนนะคะคบกับคนที่เป็นบัณฑิตนะคะคุยถามนะคะว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคนที่คิดบวกเขาก็จะคิดแบบนี้อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งนะคะกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงกล้านะคะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแต่ถ้าคนแบบคิดลบก็จะว่าหูยก็เพราะว่าเขามีนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเขามีความสามารถนะคะเขาทำได้เอ่อเขามีเงินเยอะนะคะไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะคนเรานะคะมีต้นทุนที่เหมือนกันก็คือต้นทุนทางด้านเวลานะคะมีปัญญานะคะมีใจที่เท่ากันน่ะนะคะยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะก็คือเปิดใจก่อนที่จะเรียนรู้นะคะที่จะตั้งใจที่จะทำอะไรใหม่ๆจริงไหมคะครูหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่เปิดใจก่อนนะคะก่อนที่จะมีเงินลงคอร์สเรียนนู่นนี่นั่นนะที่คนหลายๆคนเขาคิดว่าหูยต้องรวยมากเลยนะคะก็สาธุค่ะรวยจริงๆค่ะ ก็นะคะเราก็ขนขวายหาความรู้เนาะที่นะคะลงคอร์สเรียนนะคะที่สะสมมาเนี่ยก็หมดไปแล้วนะคะถ้า ถ้าเอาตัวเลขกลมๆก็หลายแสนแล้วค่ะขายแสนที่เราลงทุนกับความรู้นะคะเพราะว่าเชื่อว่านะคะลงทุนกับความรู้เนี่ยไม่มีวันขาดทุนนะคะถึงแม้ว่าเงินที่เรานะคะจ่ายไปนะคะมันเป็นเงินที่มีคุณคุณค่านะคะที่เราได้ความรู้นะคะเราได้เอาความรู้เนี่ยมาพัฒนาตัวเองมาพัฒนางานมาพัฒนาครอบครัวมาพัฒนากิจการนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะนะคะมันไม่มีก็มีวันมีได้ปะยางนะคะนู่นนี่นั่นมันมีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะคะแต่เราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเอามาเป็นลงทุนกับความรู้หาความรู้พัฒนาตัวเองเนี่ยเงินมันจะงอกเงยนะคะถ้าให้เลือกว่านะคะ เงินกับปัญญาเนี่ยนะคะให้คุณเลือกปัญญานะคะความรู้ความสามารถนะก่อนนะคะเดี๋ยวเงินทองตามมาเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่สามนะคะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะข้อที่สามมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายคือเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเรามีเป้าหมายของเราใช่ไหมคะปีนี้สิบล้านหรือว่าสามสิบล้านหรือว่าห้าสิบล้าน คือมันต้องใหญ่อะนะคะมันถึงจะมีแรงผลักดันจะทำเพื่ออะไรเพื่อใครมีคนที่รักไหม นะคะมีคนที่เราต้องทำเพื่อเขาหรือเปล่านะคะเราต้องมีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจนะคะแรงผลักดันนะคะแรงส่งเสริมที่จะทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นนะคะเจริญรุ่งเรืองรวยขึ้นนะคะแล้วเวลาที่เจอเรื่องอะไรที่มากระทบตัวเราเราจะไม่ให้ค่าไม่เสียเวลาเพราะเราเพราะว่าเรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เราทำมีอะไรมากวนใจนะคะเจอคนไม่เห็นด้วยเจอนะคะบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนแบบเสียงแมงหวุงแมงหวีเสียงหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มากวนใจเราเราจะไม่ให้ค่าไม่เสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นมันก็แค่สิ่งที่มาทดสอบนะคะตัวเรายิ่งนะคะเราจะทำบุญใหญ่กิจการใหญ่เติบโตมากขึ้นเนี่ย นะคะปัญหาอุปสรรคมันไม่เล็กน้อยหรอกค่ะมันจะใหญ่แต่เราผ่านมาได้หลายครั้งแล้วนะคะเรามีความรู้เรามีประสบการณ์แล้วมันจะเป็นเรื่องนึงที่แบบเราก้าวก้าวผ่านได้ง่ายอ่ะอุ้ยเรื่องนี้เหรออุ้ยนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปให้ค่าถ้าเล็กเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไปให้ค่าแสดงว่าเราเอานะคะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาแลกกับเรื่องนะคะห้าบาทสิบบาทนะคะอยู่นะคะฉะนั้นแล้วเราไม่เราไม่เอามาแลกนะคะเรามีเป้าหมายเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่เรามีลูกมีเต้ามีสามีภรรยาพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ต้องดูแลนะคะเราจะไม่ให้ค่ากับสิ่งอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราจริงไหมคะนะคะวันนี้ก็นะแบบกระชับจริงๆนะคะแบบ เข้มข้นจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวครูหนิงไป ทำขนมต่อนะคะอีกนะหนึ่งร้อยชิ้นนะคะตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะได้ร้อยกว่าชิ้นละนะคะเมื่อวานก็ได้พี่สาวที่น่ารักมาช่วยนะคะช่วยในการครับอ่านะคะแพ็คนะคะช่วยในการเตรียมของนะคะวันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งก็เป็นปุยฝ้ายนะคะปุยฝ้ายกล้วยน้ำว้านะคะที่ไปทำบุญโรงบุญพรุ่งนี้นะคะใครอยากร่วมบุญด้วยกันนะคะมีทั้งขนมปุยฝ้ายนะคะกล้วยน้ำว้าเค้กกล้วยน้ำว้าเค้กกล้วยหอมอ่านมถั่วเหลืองนะคะแล้วก็น้ำปลาน้ำดื่มนะคะนะคะโอ้ยนะคะหลายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะก็สามารถร่วมบุญกันมาได้นะคะร่วมร่วมปัจจัยกันมาได้ถ้าใครไม่ไม่ได้สะดวกก็โมทนาบุญร่วมกันได้นะคะครูหนิงจะไปทำบุญที่วัดประเชชัยนะคะอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะก็นะคะวันนี้ก็มาบอกบุญมานะคะแชร์มาส่งกำลังใจนะคะ <laughs> เงินล้านอยากเข้าบ้านนะคะเดี๋ยวก่อนลูก <laughs> เขาแหย่มือเข้ามาจะเปิดประตูพอดีว่าครูหนิงปิดประตูไว้นะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะได้ไอเดียไหมคะ มีความสุขไหมคะครูหนิงก็มาให้กำลังใจพี่น้องทุกวันนะคะเพราะว่าครูหนิงก็เคยได้รับจากกำลังใจนี่แหละค่ะนะคะจากที่นะคะฟรีออนไลน์ตรงนี้นะคะ <coughs> เราก็เลยอยากมีโอกาสที่ได้แบ่งปันได้บ้างนะเผื่อใครที่โดนจิตโดนใจได้ไอเดียนะคะในการนะคะนะคะคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่นะคะหรือในการไอเดียในการออกกำลังกายในการทำขนมทำอาหารนะคะ ครูหนิงก็ยินดีนะคะก็ยินดีเนาะเราจะได้ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทำตัวเองให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นชาติหน้าหรือวันพรุ่งนี้จริงๆนะคะเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยากทำอะไรรีบทำนะคะอย่าลังเลสงสัยให้มันเยอะเสียเวลากับความคิดน่ะมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะเราต้องเอาเวลานั้นขอให้พี่ๆน้องๆมีความสุขมากๆนะคะใครมีคำถามอะไรเขียนมาได้นะคะใต้ inbox นี้หรือว่าเออใต้คอนเทนต์นี้หรือใน inbox นะคะก็นะคะวันนี้ครูหนิงต้องลาไปแล้วเดี๋ยวไปเตรียมทำขนมต่อนะคะเอ้าลืมไปว่าต้องไปกินข้าวก่อนนะคะไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปเตรียมนะคะทำขนมต่อนั่นเองนะคะก็ อ่ะนะคะ วันเวลาเป็นของมีค่าจริงๆนะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะกับสามหัวข้อที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันในวันนี้สร้างคุณค่าผลิต สร้างคุณค่าเวลาผลิตเงินนะคะอยากได้เท่าไหร่ก็นะคะใส่ใจนะคะให้เยอะๆนะคะในข้อที่หนึ่งค่ะคบคนเสริมแรงบวกนะคะถ้าไม่ใช่ก็นะคะแยกย้ายเราก็ทำตัวให้แตกต่างให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะเราก็จะเจอสิ่งที่ดีที่คู่ควรกับเราเองนะคะต่อไปข้อที่สองเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่อะไรที่เราไม่เคยทำก็ลองดูค่ะเผื่อเราได้อะไรที่เราไม่เคยได้เราอยากได้เงินก้อนโตเงินก้อนใหม่เงินก้อนใหญ่นะคะแต่ทำอะไรแบบเดิมๆนะคะเราก็เห็นอยู่ว่ามันแบบเดิมได้เท่าเดิมแต่ถ้าเราอยากนะคะลองเสี่ยงดูทำอะไรใหม่ๆนะคะได้แน่นอนนะคะได้สิ่งใหม่แน่นอนนะคะสร้างเหตุใหม่ก็ได้เหตุได้สิ่งใหม่เนาะต่อไปข้อที่สามมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายนะคะเราก็จดจ่อกับสิ่งที่เราทำให้สำเร็จนะคะไม่สำเร็จไม่เลิกนะคะไม่ใช่แบบนะคะเด็กน้อยที่ทำวันเดียวสองวันแล้วจะให้สุขภาพร่างกายเกิดขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเกิดขึ้นโอกาสงานที่ดีเกิดขึ้นได้เจอกัลยาณมิตรนะที่น่ารักได้เจอโอกาสงานนะคะทำงานนี้สำเร็จนะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะเราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเย็นนะคะที่ต้องรอนะคะอดทนรอฝึกฝนตัวเองนะคะอดทนนะคะเพียรพยายามทำต่อไปนะคะจนกว่าจะสำเร็จจนกว่าจะถึงเป้าหมายแม้ว่านะคะเป้าหมายที่เราฝันไว้อะนะคะมันคือดวงจันทร์นะคะหรือว่าดาวพฤหัสนะคะหรือว่าดาวศุกร์นะคะแต่ว่านะมันไม่ถึงเราก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวใช่ไหมคะมีชีวิตที่ดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นรุ่งเรืองขึ้นสวยหล่อขึ้นนะคะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ครูหนิงต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูหนิงจะมาแต่เช้าตรู่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนว่าจะเป็นเวลาไหนเพราะว่าต้องออกจากบ้านเนี่ยหกโมงครึ่งนะคะกว่าจะไปถึงวัดนะคะ นั่นเองค่ะวันนี้นะคะขอทุกท่านมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาให้เวลากับสิ่งที่เราต้องการนะคะกับสิ่งที่เราต้องอยากทำนะคะกับคนที่นะคะรักคุณนะคะกับคนในครอบครัวกับงานที่เราทำกับสิ่งที่เราต้องการพัฒนาตัวเองนะคะคุณทำได้ค่ะทุกอย่างผ่านสบายไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้หรอกค่ะคุณหญิงยังทำได้เลยนะคะคนอื่นยังทำได้เลยนะคะเรามีเวลาเท่ากันนะคะเรามีใจที่เท่ากันนะคะสี่ห้องหัวใจดวงน้อยๆเนี่ยเท่ากัน นะคะ มีปัญญาที่เท่ากันนะคะทำได้แน่นอนค่ะโอเคค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะใครที่อยากร่วมบุญก็ร่วมบุญกันมาได้ใครที่อยากเลี้ยงกาแฟครูหนิงก็นะคะเชิญได้เลยนะคะครูหนิงยินดีรับนะคะใครจะช่วยแชร์ช่วยแบ่งปันนะคะคุณกำลังแบบสร้างโอกาสเงินล้านนะคะทำบุญธรรมทานนะคะวัตถุทานนะคะอภัยทานอยู่นั่นเองนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครูหนิงวราภรณ์ บัวภาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะอยู่กับเราไม่นานแล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะบ๊ายบายค่ะ